บรรยากาศ หลังหิมะตกกลางคืนเมื่อคืนเนี่ย น้ำทะเลสาบนี่ แล้วตรงนั้นก็เป็น มีห่านนั่นนะ ไม่แน่ใจว่าเป็นห่านหรือเป็นเป็ดน้ำ ดูบรรยากาศเขา อย่างนี้เลย วิวสวย วิวสวยนะ เนี่ย ลมเย็นมา ลมมานี่ก็เย็นเลยแหละ บรรยากาศหิมะตก คุมต้นไม้นิดหนึ่ง น่าจะมีวันเดียวนี่แหละ พรุ่งนี้ก็ ดูอากาศแล้วมันพรุ่งนี้จะมี แดดอยู่ ก็จะประมาณนี้เลย ท้องฟ้าก็เมฆเยอะ เขาก็บอกอยู่หรอกว่าจะมีหิมะ พยากรณ์อากาศอะ เมื่อวานแล้วก็ วันอาทิตย์แล้วก็วันจันทร์เมื่อคืนเนี่ย แล้วก็ พรุ่งนี้วันอังคารไม่มี เลย เย็น เย็นมากตอนนี้เย็นมากมือนี้เริ่มที่จะชาแล้ว แต่ก็อยากได้ภาพบรรยากาศสวยๆ วิวสวยๆ นี่เลย วิวสวยๆ ตะวันก็กำลังจะขึ้นนะเห็นไหม ตะวันกำลังขึ้น นี่ มีลมมาด้วยนะ แสงตะวันกำลังขึ้น อู้เย็น วิวหิมะ เดี๋ยวนี้จะไม่ค่อยเห็นนะ เพราะว่าเราช่วงหิมะเราไม่อยู่ไง เรากลับไทย มันก็เลยจะไม่ค่อยเห็นช่วงหิมะตกเท่าไหร่ นี่ มันเย็นอากาศบริสุทธิ์ดีอยู่แต่ว่ามันหนาวนะหนาวหนาว อากาศมันบริสุทธิ์แต่ว่ามันหนาว นี่เลย น้องเป็ดก็ว่ายน้ำอยู่กลางทะเลสาบนั่นนะ เขาเล่นน้ำอยู่นั่น วิว อย่างนี้เลย เอาภาพบรรยากาศ วิวสวยๆมาฝากเหมือนเดิมค่ะ นี่เลยนะคะ วิวบรรยากาศ เสียงกระรอกกระแต ก็ หรือเสียงนก นี่เลย มาแคมปิ้ง ว่าจะมา ตกเบ็ดเนาะนี่แหละทะเลสาบนี่แหละ แต่ก็ไม่ได้ตกเพราะว่าอากาศไม่ให้อากาศหนาว ทั้งฝนทั้งลมทั้งหิมะ ปีนี้ก็เลยไม่ได้หา ไม่ได้ตกเบ็ดเลยเรา เนี่ย ก็เลยจะพากันย้ายไปที่อื่นย้ายไปที่ ที่ที่ของตัวเองนะตัวนี้มันไม่ใช่ที่ของตัวเองไง ตัวนี้มันเป็น แคมป์ สวยงาม แล้วก็ ข้างบนนะ เราว่าจะมาขนของขึ้นรถ ขนพวกไอ้ cooler ขึ้นรถ เปลี่ยนใจแล้วไม่ขนจะเข้าข้างใน <laughs> เพราะว่าอากาศเย็น รอแฟนกลับมาก่อน แคมปิ้งไม่เหมือนปีทุกปีเลยปีนี้